สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนรู้และทบทวนเรื่องพืชน่ารู้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าพืชมีโครงสร้างหรือมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง โดยเราจะเริ่มตั้งแต่โครงสร้างจากด้านล่างสุดนะคะ นั่นก็คือ ราก ถัดจากรากขึ้นมา ก็คือลำต้น ถัดจากลำต้น คือ ใบ ดอก และผลนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าพืชมีโครงสร้างหรือมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราจะไปเริ่มทบทวนกันทีละโครงสร้างนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ รากมีหน้าที่ที่สำคัญ นั่นก็คือจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารไปยังส่วนต่างๆของลำต้น และยังช่วยในการยึดลำต้นให้ตั้งตรง โดยรากจะเจริญตามแรงโน้มถ่วงของโลก นั่นหมายความว่า รากจะชอนไชลงไปในดินตามแรงโน้มถ่วงค่ะ และนอกจากนี้ รากพืชยังไม่มีคลอโรฟิลล์ ซึ่งคลอโรฟิลล์จะเป็นสารสีเขียวที่ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองค่ะ และลำต้นจะทำหน้าที่ในการช่วยลำเลียงน้ำและอาหาร เป็นแกนพยุงสำหรับกิ่ง ก้าน ใบ ดอก เพื่อให้ได้รับแสงอย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับโครงสร้างถัดไป นั่นก็คือ ใบค่ะ โดยใบจะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อาหารที่พืชสร้างขึ้น คือน้ำตาล ซึ่งจะถูกเปลี่ยนให้เป็นแป้งค่ะ ถัดมา โครงสร้างของดอกค่ะ ดอกจะทำหน้าที่ที่สำคัญ นั่นก็คือทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย โดยแต่ละส่วนประกอบจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ การจำแนกประเภทของดอก โดยเราจะใช้เกณฑ์ในการจำแนก ซึ่งเกณฑ์แรกที่นักเรียนจะได้ทราบ เป็นเกณฑ์ของส่วนประกอบของดอกค่ะ ว่าดอกนี้เป็นดอกครบส่วน หรือดอกไม่ครบส่วน ซึ่งจะสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมด 2 กลุ่ม นั่นก็คือ ดอกสมบูรณ์ หรือดอกครบส่วน หมายถึง ดอกไม้ที่มีองค์ประกอบครบทั้ง 4 ส่วน ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ยกตัวอย่างเช่น กุหลาบ ชบา มะเขือ และผักบุ้งค่ะ ส่วนดอกไม่ครบส่วน หรือไม่สมบูรณ์ หมายถึง ดอกที่มีองค์ประกอบไม่ครบ 4 ส่วน อาจจะขาดกลีบเลี้ยง หรืออาจจะขาดเกสรเพศผู้ หรืออาจจะขาดเกสรเพศเมีย ยกตัวอย่างเช่น แตงกวา บวบ ตำลึง มะละกอ และข้าวโพด เป็นต้นค่ะ ส่วนเกณฑ์ที่ 2 ที่เราจะใช้ในการจำแนกประเภทของดอก นั่นก็คือ เกณฑ์ดอกสมบูรณ์เพศ หรือดอกไม่สมบูรณ์เพศค่ะ โดยดอกสมบูรณ์เพศนะคะ จะเป็นดอกที่มีทั้งเกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเดียวกัน เช่น ชบา กุหลาบ มะเขือ กล้วยไม้ อัญชัน เป็นต้น ส่วนดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะคะ หมายถึง ดอกที่ภายในดอกนั้นมีเพียงแค่เกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมีย เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ โดยดอกที่มีเฉพาะเกสรเพศผู้ เราจะเรียกว่า ดอกตัวผู้ค่ะ ส่วนดอกที่มีแค่เกสรเพศเมีย เราจะเรียกว่า ดอกตัวเมียค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บวบ ฟักทอง มะละกอ มะยม แตงกวา เป็นต้นค่ะ